ผมเจ้าที่จาก My Car Service นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาถามความพึงพอใจหลังจากที่ลูกค้านะครับ ได้รับบริการจาก My Car Service นะครับ
ก็ได้รับบริการจาก บริษัทส่งรถสไลด์มารับรถ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มาส่งที่อู่ แล้วก็ทางบริษัทก็ประสานงานคือโทรถามทุกอย่างอะค่ะ
คุณพี่ผู้หญิงกำลังจะบอกว่าทางเรานะครับ ประสานตั้งแต่รถเสียเข้าอู่ยังรถเสร็จนะครับ ติดต่อลูกค้าตลอดนะครับ อันนี้เราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ ก็หากครั้งต่อไปมีการอย่างนี้อีกพี่สามารถโทรแจ้งได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับพี่
ค่ะ
ก็ระดับความพึงพอใจตอนนี้พี่ให้กี่ดาวครับพี่10 ดาว
ให้10 ดาวเลยค่ะ
ให้10 ดาวเลยนะครับ พี่ก็
ผมให้100 ดาวไปเลย
นี่ครับอันนี้เราลูกค้าเป็นคนพูดเองนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ